สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดต 16 Colocasia ตัวแรงนะคะ ที่จะมาแรงในเดือนพฤศจิกายนปี 2564 นี้ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากเพจ GreenCivil นะคะทางเพจ GreenCivil เนี่ยเขาได้รวบรวม Colocasia มาแรงนะคะ ที่ราคาเนี่ยกำลังจะขึ้นยานแนะนำว่าควรรีบเก็บนะคะ ก่อนราคาจะพุ่งไปกว่านี้เนาะแต่ทางเพจ GreenCivil เนี่ยเขาได้แนะนำมา 15 สายพันธุ์นั่นเองค่ะ 15 สายพันธุ์ Colocasia มาแรงนะคะ แต่ต้นคลิปที่เราบอกไปว่าวันนี้เราจะมาอัปเดต 16 Colocasia นั่นหมายความว่า Colocasia ตัวที่ 16 เนี่ยเราแถมให้แล้วกันนะคะ ก็ใจดีมีแถมด้วยนะคะ เอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องเลยนะคะ ในชั่วโมงนี้เชื่อว่าสายต้นไม้ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก Colocasia นะคะ ซึ่งในตระกูล Colocasia เนี่ยก็มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์เลย แต่ว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ ทางเพจ GreenCivil เนี่ยเขาได้คัดเลือกมา 15 สายพันธุ์นะคะ ที่แบบว่าเป็นตัว top ตัวฮิตตัวที่คนกำลังหาซื้อหาเก็บกันเลยนะคะ มีตัวไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ Colocasia มาแรงตัวที่ 1 ค่ะ ตัวนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอยกให้กับ Colocasia fharo mask ค่ะ หรือว่าหน้ากากฟาโรห์นั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็น Colocasia ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆเลยนะคะ บนใบของเขานั่นเอง คือเขาจะมีกระดูกใบและก็เส้นใบเนี่ยที่นูนชัดเจนมากๆเลยอยู่บนใบนะคะ มีสีม่วงเข้มไปจนถึงดำเลยล่ะค่ะ ตัดกับสีพื้นใบที่มีสีเขียวเข้มนะคะ เมื่อเขาถึงวัยนะคะ แล้วใบเนี่ยออกมาได้แบบแก่จัดๆนะคะ ใบจะมีลักษณะโค้งงุ้มค่ะ คล้ายๆกับหน้ากากนั่นเองนะคะ แล้วลวดลายเส้นใบสีดำที่นูนขึ้นมานั้นนะคะ มันก็จะไปคล้ายๆกับหน้ากากของฟาโรห์นั่นเองค่ะ ก็คือในส่วนที่อยู่ตรงศีรษะของฟาโรห์นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ Colocasia ชนิดนี้เนี่ยได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ด้วยเอกลักษณ์โดดเด่นบนใบเขานั่นเองนะคะ มาพูดถึงราคาของต้นลูกนะคะ ราคาต้นลูกของหน้ากากฟาโรห์ณขณะนี้นะคะ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ 16,000 บาทค่ะ แต่ถ้าใครแบบว่าโอ้โหใจร้อนนะคะ ไม่อยากจะเลี้ยงต้นเล็กๆ รอจนโตแล้วนะคะ ก็สามารถซื้อต้นแม่ได้เลย ซึ่งราคาของต้นแม่นะคะ อยู่ที่ 150,000 บาทค่ะ แต่ถ้าต้นแม่ต้นนั้นนะคะ มีไหลหรือมีลูกนะคะ ที่อยู่เต็มรอบกอเลยราคาก็อาจจะสูงขึ้นค่ะมาถึง Colocasia มาแรงตัวที่ 2 ค่ะ ตัวนี้นั่นก็คือ Colocasia electric blue Gecko นะคะ ซึ่งชื่อนี้ Electric Blue เนี่ยได้ยินหนาหูมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ด้วยความที่มีเสน่ห์บนใบของเขานั่นเองค่ะ คือเรียกได้ว่าเอกลักษณ์ของใบเขานะคะ แบ่งได้เป็น3 generation เลยแล้วกันนะคะ ลักษณะเด่นของ Electric Blue Gecko นะคะ นั่นก็คือลักษณะใบของเขาที่มีสีม่วงเข้มนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าใบของเขาเนี่ยโดนแสงนะคะ ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยใบของเขาเนี่ยจะให้สีสันที่คล้ายๆกับไวน์แดงค่ะ แต่เมื่อเวลาใบของเขาโดนแดดยามบ่ายนะคะ ใบเนี่ยจะให้สีสันที่เป็นสีน้ำเงินเงาดูลึกลับนั่นเองค่ะ แต่ว่าตอนเล็กๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะ ตอนเล็กๆเนี่ยด้านหลังใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวค่ะ แต่พอโตขึ้นนะคะ หลังใบจะกลายเป็นสีน้ำตาลแดงค่ะ ส่วนก้านของเขานะคะ ก็จะคล้ายกับสีไวน์แดงนั่นเองค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่า Electric Blue เนี่ยนะคะ มีความผสมผสานมากมายหลายสีนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลยในใบของเขาเนาะ แล้วก็ราคาต้นลูกนะคะสำหรับ Electric Blue เนี่ยต้นลูกอยู่ที่ราคาต้นละ 70,000 บาทค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะ แม่งามๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 550,000 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าแม่นั้นเนี่ยมีลูกน้อยติดสอยห้อยตามอยู่ตามโคนต้นนะคะ ราคาก็จะปรับสูงขึ้นค่ะมาถึง Colocasia ตัวที่ 3 ค่ะ ขอยกให้กับ White Lava นะคะ ตัวแม่ที่แบบว่าอมตะนิรันดร์กาลเลยนะคะ White Lava นะคะ อย่างที่ทุกคนทราบค่ะ เอกลักษณ์ของเขาโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กับใบที่มีสีเขียวเข้มนะคะ ขนาดใหญ่ แล้วก็มีกระดูกตรงกลางนะคะ สีขาวครีมนะ ไหลแฉกออกมาตามเส้นใบนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วย แล้วก็ตรงสะดือของ White Lava นะคะ จะเป็นสีม่วงออกแดงเข้มเลยละค่ะทำให้สะดุดตามากๆเลยนะคะ แล้วตรงแฉกตรงกระดูกนะคะ ที่เป็นสีขาวๆครีมๆเนี่ยมันลักษณะคล้ายกับลาวาขาวที่กำลังไหลออกมานั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัว White Lava เนี่ยนิยมนะคะนำมาเป็นตัวไฮบริดนะคะ ก็คือผสมพันธุ์กับ Colocasia ตัวอื่นๆเนี่ยออกมาเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆได้อย่างสวยงามเลยละค่ะ ซึ่งราคาต้นลูกของ White Lava นะคะ ก็ไม่แพงอย่างที่คิด เห็นตัวแม่สวยขนาดนี้นะคะ ต้นลูกเนี่ยตกราคาต้นละ 4,000 บาทค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะ สวยๆไปเลยราคาต้นละ 40,000 บาทค่ะ และอย่างที่บอกถ้ามีลูกน้อยห้อยสอยติดตามมาตามโคนต้นนะคะ ราคาก็จะปรับสูงขึ้นค่ะ มาถึง Colocasia ตัวที่ 4 ค่ะ ขอยกให้กับ Colocasia Black Marble นั่นเองค่ะ ด้วยความโดดเด่นเอกลักษณ์ของ Black Marble นะคะ ก็คือพื้นใบสีเขียวเข้ม แต่ถูกแต่งแต้มนะคะ ความด่างบนใบด้วยสีน้ำตาลเข้มเช่นเดียวกันค่ะ หรือบางใบนะคะ อาจจะเป็นด่าง half ไปเลย ก็คือพื้นเขียวเข้มครึ่งหนึ่งสีดำเข้มครึ่งหนึ่งนะคะทำให้ดูสวยงามแล้วก็ดุดันมากๆเลยค่ะ ราคา Black Marble นะคะ ถ้าต้นลูกอยู่ที่ราคาต้นละ 33,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นต้นแม่สวยๆเลยนะคะ 120,000 บาทค่ะ มาถึง Colocasia ตัวที่ 5 นะคะ จะมีความละม้ายคล้ายเคียงกับ Black Marble เลย แต่จะมีความดำทะมึนเข้มขรึมมากกว่านะคะ นั่นก็คือ Colocasia midnight นั่นเองค่ะ Colocasia midnight นะคะ จัดอีกว่าเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่มาแรงมากๆเลยนะคะ และเราก็อยากจะได้มากๆด้วยนะคะ โดยเสน่ห์แล้วก็ความพิเศษของ Colocasia midnight นะคะ ก็อยู่ที่ใบอันอ่อนนุ่มนี่แหละค่ะ แล้วก็มีสีดำควันๆอยู่บนใบนะคะ เรียกได้ว่าถ้าตอนเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ถ้ายิ่งโตขึ้นมันจะยิ่งเข้มขึ้นค่ะ ก็จะเพิ่มความสวยงามความเข้มขรึมนะคะ ให้กับ Midnight มากๆเลย จัดได้ว่าเป็น Colocasia ที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็คนตามหามากๆเลยค่ะ แต่ก็ยังมีนะคะหลายท่านที่เข้าใจผิดระหว่าง Midnight กับ Black Marble นะคะ แต่ว่าให้สังเกตกันง่ายๆเลยก็คือตัว Black Marble นะคะ หูเขาจะไม่เท่ากันค่ะตรงหูด้านบนนะคะ จะ สูงข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของ Midnight เนี่ยหูเขาจะเท่ากันค่ะ และในส่วนของก้านของ Midnight นะคะ จะมีความดำที่เข้มกว่า Black Marble ค่ะ โดยราคาต้นลูกนะคะของ Midnight เนี่ยราคาอยู่ที่ 55,000 บาทต่อต้นค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะก็ 450,000 บาทค่ะ แพงเหรอ <laughs> กี่ตัวแล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 ตัวที่ 6 มาถึง Colocasia ตัวที่ 6 ค่ะนะคะ ตัวนี้ก็คือ Colocasia milky way นั่นเองค่ะ milky way นะคะ หรือว่าทางช้างเผือก เป็น Colocasia ที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ บนใบของเขาเนี่ยจะมีความขาวนวลๆนะคะ ตัดกับพื้นสีเขียวนั่นเองค่ะ หรือบางใบนะคะก็อาจจะมีความขาวทั้งใบเลยค่ะ แต่ว่าค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะ ส่วนต้นลูกราคาต้นลูกนะคะ อยู่ที่ราคาต้นละ 35,000 บาทค่ะ ส่วนต้นแม่เลยนะคะก็ 240,000 บาทชิวๆไปเลยค่ะ มาถึง Colocasia ตัวที่ 7 ค่ะนะคะ ก็ขอยกให้กับ Colocasia tropical strom นะคะ หรือว่าเจ้าพายุนั่นเองค่ะ Tropical Storm เนี่ยเป็นการผสมผสานกันนะคะ ระหว่าง Colocasia black magic กับ white lava นั่นเองค่ะ ผสมผสานกันนะคะ ออกมาเป็นพลุ่มนะคะ เป็น Colocasia tropical strom โดยลักษณะเด่นของใบนะคะ ก็คือทั้งก้านและใบจะมีสีเขียวเข้มนะคะ สีเข้มมากๆเลย แต่เมื่อเขาโตขึ้นนะคะ เมื่อใบแก่ขึ้นเนี่ย ตรงบริเวณกลางใบนะคะ ตั้งแต่หูใบยาวไปจนถึงปลายใบนะคะ จะมีสีขาวครีมออกมานั่นเองค่ะ คือตามจินตนาการของผู้ที่ตั้งชื่อนะคะ เขาบอกว่ามองแล้วมันเหมือนกับพายุลูกหนึ่งนั่นเองค่ะ โดยราคาต้นลูกของ Colocasia tropical strom นะคะ มีราคาอยู่ที่ 8,500 บาทค่ะ ส่วนราคาของต้นแม่นะคะ เฉลี่ยต้นละ 70,000 บาทค่ะ มาถึง Colocasia ตัวที่ 8 นะคะ ตัวนี้ขอยกให้กับพี่ดำครับนะคะ พี่ดำเข้มนะคะ พี่ดำตลอดกาลของเรานั่นก็คือ Colocasia black coral นั่นเองค่ะ เสน่ห์ของ black coral นะคะ อย่างที่เคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปก็คือความดำความดำอมม่วง ความม่วงอมดำ ความเงาขลับดำขำของเขานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบและก้านนะคะ จะดำปิดปีเลยเรียกได้ว่าดำสวยงามนะคะ เงาดำขลับมีเสน่ห์มากๆเลย เมื่อต้องแสงกับแสงแดดนะคะ โอ้โห จะให้แสงที่แบบว่า คือออกมาแล้วมีเสน่ห์เอาเป็นว่าใครเดินผ่านต้องหยุดชมหยุดดูนั่นเองนะคะ โดย black coral นะคะ ถ้าเป็นราคาต้นลูกเฉลี่ยต้นละ 2,000 บาทค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะ ก็ตกเฉลี่ยต้นละ 9,000 บาทค่ะ ถือได้ว่าเป็น Colocasia นะคะที่สามารถจับต้องได้ยังไม่แพงมากนะคะ ใครที่ยังไม่มีรีบหามาเก็บไว้สักต้นนะคะ เพราะว่าสวยและมีเสน่ห์มากๆค่ะ มาถึง Colocasia ตัวที่ 9 ค่ะ นั่นก็คือ Colocasia อิลาทิสนั่นเองนะคะ ซึ่ง เมื่อช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็จะได้ยินชื่ออิลัทิสเนี่ยเข้าหูมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ Colocasia อิลัทิสเนี่ยก็มีความโดดเด่นอยู่ตรงใบอีกนั่นแหละค่ะ โดยใบของเขานะคะ จะมีความ เข้มนะคะ สีดำเข้มบนพื้นใบสีเขียว แต่เมื่อเขาโตขึ้นโตขึ้นนะคะ ความดำนั้นเนี่ยจะแผ่กระจายไปจนทั่วใบค่ะ เหลือไว้เฉพาะตรงกระดูกใบนะคะ ที่มีความเขียวตัดกับพื้นสีดำเข้มบนใบนั่นเองค่ะ ส่งผลทำให้นะคะอีลัสทิสเนี่ยมีเสน่ห์มากๆเลย แต่หลายคนนะคะก็ยังจำสับสนนะคะ ระหว่างตัวอีลัสทิสนะคะกับแบ็กบิวตี้บ้างนะคะ กับตัวโคไมเนอร์บ้างนะคะ แต่ว่าจะแยกเห็นชัดๆเลยก็ต่อเมื่อเขาโตเต็มวัยนั่นเองค่ะ จุดเด่นของอีลัสทิสนะคะ นั่นก็คือความดำบนใบเนี่ยเขาจะแผ่กระจายดำไปจนสุดขอบใบเลยนั่นเองค่ะ โดยราคาต้นลูกของอีลัสทิสนะคะ ตกอยู่ที่ราคาต้นละประมาณ 1,000 บาทค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะ ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 7,000 บาทค่ะมาถึง Colocasia ตัวที่ 10 นะคะ ขอยกให้กับ Colocasia mojito นั่นเองค่ะ โอ้โห เป็น Colocasia อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ได้รับความนิยมมากๆเลย ด้วยความสวยงามและเอกลักษณ์บนใบนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขอบอกไว้ก่อนว่า mojito นะคะ เป็น Colocasia ปราบเซียนเลยค่ะ เพราะว่าค่อนข้างเอาใจยากสุดๆเลยนะคะ มีหลายท่านแล้วนะคะ ที่นำ mojito ไปปลูกกันแล้วก็ ส่ง mojito กลับดาวกันก็บ่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่สามารถทำให้คนที่รัก Colocasia mojito เนี่ยละความพยายามได้นะคะ ก็ยังไงก็จะต้องปลูกเขาให้โตจนได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อเขาโตขึ้นใบเขาจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ บนพื้นใบสีเขียวที่แต่งแต้มด้วยความด่างสีดำเข้มบนใบนั่นเองค่ะ โดยเฉลี่ยราคาต้นลูกของ mojito นะคะ อยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ ส่วนราคาต้นแม่ก็ 120,000 บาทค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ 120,000 บาทค่ะ มาถึง Colocasia ต้นที่ 11 นะคะ นั่นก็คือ Colocasia มิโดริเซานั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าจำสับสนมากๆเลย เพราะว่ามิโดริเซานะคะ จะมีความเหมือนมากๆนะคะ เหมือนกับเลมอนไลม์นั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆ เขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ เขาบอกว่ามิโดริเซาเนี่ยจะให้ทรงพุ่มที่สวยกว่าเลมอนไลม์นั่นเองค่ะ และจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือก้านของมิโดริเซาเนี่ย ก้านของเขาจะเป็นก้านสีเขียวออกชมพูค่ะ แต่ถ้าของเลมอนไลม์เนี่ยก้านเลมอนไลม์จะเป็นก้านสี ม่วงเข้มนะคะ หรือว่าน้ำตาลนั่นเองค่ะ โดยมิโดริเซานะคะ ราคาต้นลูกเฉลี่ยต้นละ 6,000 บาทค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะ ก็เฉลี่ยต้นละ 20,000 บาทค่ะมาถึง Colocasia ต้นที่ 12 นะคะ ขอยกให้กับ Yellow Splash เลยค่ะ หรือว่าบอนาด่างญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นที่ได้รับความนิยมมากๆเลย Yellow Splash หรือว่าบอนนาด่างญี่ปุ่นนะคะ จัดได้ว่าเป็น Colocasia ที่ตัวเล็กที่สุดในรุ่นเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าคือเล็กพริกขี้หนูนั่นเอง เพราะว่าความนิยมเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ ด้วยเสน่ห์บนใบค่ะ เขาจะเป็น Colocasia ที่มีความด่างเหลืองเขียวบนใบนั่นเองค่ะ ซึ่งตัดกันได้อย่างสวยงามเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ฟอร์มกอของเขาเนี่ยจะมีขนาดเล็กหน่อยนะคะ แต่บางต้นนะคะก็อาจจะมีด่างขาวเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนราคาต้นลูกนะคะของ Yellow Splash หรือว่าบอนนาด่างญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มต้นที่ 2,700 บาทค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะก็มีราคาอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นแม่พร้อมลูกๆนะคะ ติดสอยห้อยตามราคาก็จะสูงขึ้นค่ะ มาถึง Colocasia ตัวที่ 13 นะคะ ก็เป็น Colocasia Morning Dew ค่ะนะคะ ด้วยเอกลักษณ์โดดเด่นของเขานะคะ ที่ Import มาจากรัฐฮาวายประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ กับใบที่ เขียวเข้มนะคะ เงามันนะคะ ซึ่งตัดกับกระดูกใบสีเลมอนนั่นเองค่ะทำให้มีความสวยงามมากๆเลย แล้วเขาบอกว่า Morning Dew เนี่ยนะคะ มีฟอร์มกอ มีก้านใบที่ชูชันสง่างามมากๆค่ะ โดยราคาต้นลูกของ Morning Dew นะคะ อยู่ที่ต้นละประมาณ 7,000 บาทค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 45,000 บาทค่ะมาถึง Colocasia ตัวที่ 14 นะคะ นั่นก็คือ Pineapple Princess นั่นเองค่ะ หรือว่าเจ้าหญิงสับปะรดนะคะ ด้วยเอกลักษณ์สีใบนะคะของ Pineapple Princess เนี่ย ก็คือเป็นสีเขียวอมส้มออกไปทางสีสนิมนะคะ แล้วก็จะมีกระดูกใบหรือเส้นใบเนี่ยเป็นสีม่วงเข้มค่ะ จะเป็นสีม่วงนะคะ ทั้งทางด้านหลังใบแล้วก็หน้าใบ ส่วนก้านจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนค่ะ และเมื่อใบของเขาเนี่ยถูกกระทบกับแสงแดดนะคะ จะให้สีออกมาเป็นสีส้มที่สวยงามมากๆเลยค่ะ โดย Pineapple Princess นะคะ ต้นลูกอยู่ที่ราคาต้นละ 12,000 บาทค่ะ ส่วนต้นแม่นะคะ ก็ราคาสวยๆ เจ้าหญิงไปเลยค่ะ 180,000 บาทค่ะ มาถึง Colocasia ตัวที่ 15 ค่ะ ขอยกให้กับ Colocasia Queen of Phoenix นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็น Colocasia สายพันธุ์ใหม่ตัวใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ ด้วยเอกลักษณ์โดดเด่นของใบนะคะ ก็คือมีพื้นใบสีเขียวเป็นกำมะหยี่เลยนะคะ แล้วก็ถูกเททับอีกรอบนะคะ ด้วยสีเหลืองครีมๆนะคะ และถูกทับด้วยสีชมพูนะคะ ในส่วนของสะดือแล้วก็เส้นใบนั่นเองค่ะ โอ้โหทำให้มองดูแล้วคล้ายๆกับนกฟินิกซ์นั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Queen of Phoenix ซึ่งราคาต้นลูกของ Queen of Phoenix นะคะ อยู่ที่ 250,000 บาทค่ะ ส่วนราคาต้นแม่นะคะ โอ้โห งดงาม Queen ไม่แพ้ต้นลูกอยู่ที่ราคา 4,500,000 บาทค่ะ ถือได้ว่าเรียกได้ว่าเป็น Queen of Colocasia เลยก็ได้นะคะสำหรับ Queen of Phoenix นะคะ ต้นนี้เนาะโอ้โห ชี้ชัดจัดเต็มกันไปเลยนะคะ ว่าสวยงามมากๆเลย แล้วก็มาถึง Colocasia นะคะ ตัวที่ 16 เลขอะไรนี่นะคะ 16 นะคะ เป็น Colocasia ที่เราเนี่ยแถมเข้ามา เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ 15 อันดับแรกเนี่ยเป็นข้อมูลของทางเพจ GreenCivil นะคะ ทั้งข้อมูล Colocasia แล้วก็ข้อมูลราคานะคะ มาในส่วนของตัวที่ 16 แถมให้ไปเลยนะคะ ไหนๆก็ 15 มาแล้วแถมไปอีกตัวหนึ่ง16 นะคะ เพราะว่าไม่พูดถึงไม่ได้ตอนนี้นะคะ หลายคนกำลังตามหา หลายคนกำลังตามซื้อนะคะ หลายคนกำลังแบบว่าอยากจะได้มาครอบครองนั่นก็คือ Colocasia Gigantea Hook นั่นเองนะคะ หรือเป็นภาษาไทยก็คือออดิบด่างนั่นเองค่ะ ออดิบด่างหรือที่รู้จักกันในนามของต้น คูนนะคะ หรือว่าทูนหรืออะไรแนวนี้นะคะ ชื่อเรียกแตกต่างกันแล้วแต่ภูมิภาคนะคะ ซึ่งเป็นพืชที่สามารถนำมารับประทานได้ แกงส้มได้จิ้มน้ำพริกได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีความด่างขึ้นมาไม่มีใครกล้ากินนะคะ ส่วนใหญ่จะเอามาขายกันมากกว่า เพราะได้ราคามากกว่านะคะ ออดิบด่างขอยกให้เป็น Colocasia ที่มาแรงอันดับที่ 16 นะคะ เพราะว่ามาแรงมากๆ ในตระกูลของออดิบเนี่ยก็มีความด่างที่หลากหลายชื่อมากๆเลยนะคะ หลักๆก็คือด่างขาวด่างเหลืองนะด่างมิ้นท์ด่างเขียวนะคะ แล้วก็มีอะไรอะลายหยาดพิรุณนะคะ ลายเมฆนะคะ แล้วก็โอ้อะไรอีกนะวากิวอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตัวที่อยากจะพูดถึงนะคะ ที่แบบว่ามาโดดเด่นในกลุ่มเลยนะคะ ที่มีราคาสูง นั่นก็คือออดิบลายโอกินั่นเองค่ะ ถ้าใครไม่รู้ว่าโอกิเป็นยังไงนะคะ ก็คือลายโอกินาวาซินเวอร์ซึ่งเป็นตระกูล Alocasia ค่ะ สามารถไป search ภาพดูได้นะคะ ซึ่งเท่าที่เรานะคะ หาดูตามกลุ่มออดิบด่างนะคะ เราจะเห็นว่าออดิบลายโอกิเนี่ย มีราคาปิดที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราเห็นปิดไป2ต้นเนี่ยราคาแสนกว่าบาทนะ ในขณะที่ต้นไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นต้นที่แบบว่า เรียกว่าต้นลูกแล้วกันมีสักประมาณ 4-5 ใบ ส่วนด่างลายอื่นๆ ก็มีราคาเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยราคาลูกนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นด่างขาวเนี่ยราคาลูกก็เริ่มต้นที่ต้นละ 3,000 บาทแล้วล่ะค่ะ ก็คือไซส์สักประมาณขนาดนี้นะคะ มีประมาณ 1-2 ใบ เริ่มต้นที่ราคา 3,000 บาทค่ะ แต่ถ้าโตขึ้นมาอีกนิด มีลายที่สวยงามหายากขึ้นมาอีกนะคะ ราคาก็เหยียบหมื่นขึ้นไปเลยค่ะ ก็เอาเป็นว่าอันดับที่ 16 นะคะ ขอยกให้กับออดิบของไทยค่ะ แต่ไม่ใช่ออดิบธรรมดา เป็นออดิบด่างลายต่างๆ นั่นเองค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 16 Colocasia มาแรงในเดือนพฤศจิกายนปี 2564 ค่ะ โอ้โหทำให้ตะลึงพึงเพลิดกันไปเลยใช่ไหมคะสำหรับราคาค่างวดของแต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์ ก็เอาเป็นว่า เก็บเฉพาะตัวที่เราเก็บได้ เก็บเฉพาะตัวที่เรารักเราชอบนะคะ แต่ถ้าไม่ได้รักไม่ได้ชอบจริงๆ ก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใครที่อยู่วงการต้นไม้เป็นสาย Colocasia นะคะ ขายต้นไม้อยู่แล้ว เพาะพันธุ์ต้นไม้อยู่แล้วนะคะ เชื่อว่าหลายๆสวนหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ก็ต้องมีสักต้นนะคะที่ตามเก็บเอาไว้และมีอีกหลายต้นนะคะ ที่ยังต้องตามเก็บเหมือนเฉกเช่นเรานะคะ ใน 16 ต้นที่พูดมานี่นะคะ ของเรามีอยู่แค่ 4 ค่ะ มีอยู่แค่ 4 นะคะ ซึ่งเป็นต้นที่แบบว่าราคานี่ซอฟต์มากๆ ถูกมากๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเอาตามกำลังทรัพย์แล้วกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังมองหา Colocasia สักต้นมาปลูกนะคะ หรือใครที่มี Colocasia อยู่ในมือและอยากรู้ว่าต้นของตัวเองเนี่ยมีราคาไหมมาแรงไหมนะคะ หรือใครนะคะที่กำลังจะขายจะซื้อจะได้รู้ว่าราคาตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Xin Fu plants ด้วยนะคะ ถ้าใคร ไม่เอาถ้าใครละนะคะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ